หมักฝรั่งเดนทีนไอซ์ แป้งเบบี้ใหม่สวีตี้พิงพลัสมี shea butter ให้ผิวเนียนขึ้น หอม สินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์ เปลี่ยนรถเป็นเงิน รถยังมีขับ
เราเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วทบทวนคะแนนกันนิดหนึ่งว่าตอนนี้คะแนนเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณบุ๋มปนัดดา ห้า คะแนนครับ
คุณโหน่งวสันต์สามคะแนนค่ะ
คุณไข่มุกชุติมา สี่ คะแนนครับ
คุณหมูพิมพกา ห้า คะแนน
คุณใหญ่ฝันดี สี่ คะแนนครับ
คะแนนไม่หนีกันไปไหน
ใช่ยังมีโอกาสเป็นผู้ชนะทุกท่าน ไปที่อันดับที่ สาม กันเลยดีกว่า คิดว่าหมายเลขใดได้อันดับที่ สาม ถ้าพร้อมแล้วเชิญจัดอันดับครับ ตอบกันมาแล้วนะครับตอนนี้คุณเกตโมลีสี่ท่านเลยนะครับและคุณใหญ่ตอบคุณวาสนา
อยากทราบถึงหมู่มวลชนกลุ่มใหญ่ก่อนนะคะทำไมถึงตอบคุณเกตโมลีคะ
เออเป็นเพราะว่าน้องก็เพิ่งมาประกวดของปีปีไข่มุก น่าจะอยู่ในช่วงหลังๆไงแต่เนี่ยเขาตั้งถ้าเกิดคำว่าทศวรรษเนี่ยก็คือ คนนี้กับสองคนนี้ที่สามารถส่งตัวเองเรียนจบได้
พี่โหน่งคะ
จากการที่น้องเขาก้าวมาถึงจุดนี้นะนับว่าเยี่ยมมากเลยนะคะหนูจะเป็นน้องใหม่มากนะคะก้าวมาถึงจุดนี้ดันมีความภาคภูมิใจ เบ่ง
เอาเอาเอาเนื้อเนื้อค่ะ
เอาเนื้อเนื้อหลงลืมค่ะไม่เอาละค่ะก็เลือกน้องละค่ะ
อ๋อเอาแค่นี้
น้องไข่มุกครับ
เหตุผลเดียวกันค่ะก็น้องเขายังเด็ก อยู่ค่ะใช่
คุณหมูแล้วครับ
ก็น้องเกดโมลีเนี่ยได้รับตำแหน่งรอง
รองปีไข่มุกค่ะ
รองปีไข่มุกนะคะมันก็เลยต้องทำให้การประกวดเดินสายเนี่ยต้องหยุดด้วยมีตำแหน่งค้ำค้ำประกันอยู่นะคะเขาก็เลยต้องหยุดเดินสายก็เลยทำให้มีรอบในการเดินสายเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่า
นะคุณใหญ่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากใส่เสื้อนี้หรอกครับเพราะผมรู้ว่าใส่ไปก็ผิดเพราะอยากให้น้องเขาเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่ง เลยใส่ไขว้ไว้ผมเลยยอมเสียสละเพื่อใส่ให้ตัวเองผมผิดไง
แล้วยังไง
อ๋อ
ช่างเถอะ
อ่า
จูนจูน
เอาเถอะค่ะ
ตอบอย่างนี้มีคนตอบถูกครับ อันดับที่สามได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดเกตโมลีโรจนประดิษฐ์ครับ
อันดับที่สาม เกตโมลีโรจนประดิษฐ์ สาวงามที่เดินสายประกวดมาแล้วกว่า หกสิบ เวที เธอยังเคยไปสู่จุดสูงสุดบนเวทีระดับชาติมาแล้ว ด้วยการคว้ารางวัลรองอันดับสอง Miss Thailand Universe ปี สองพันเก้า ปีเดียวกับที่คุณไข่มุกเข้าประกวดและได้รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งโดยปกตินางงามเดินสายส่วนใหญ่จะเลิกประกวดเมื่อได้รับรางวัลใหญ่แบบนี้ แต่เธอคนนี้กลับยังเลือกที่จะเดินสายประกวดเพื่อคว้ารางวัลต่อไป
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ในวันนี้ได้เข้ามาอยู่หนึ่งในห้านะคะของรายการห้ามหานิยมเป็นอันดับที่สามก็ต้องขอขอบคุณรายการห้ามหานิยมค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงและทุกคะแนนโหวตค่ะที่โหวตให้น้องฝ้ายให้น้องฝ้ายได้มีกำลังใจนะคะที่จะก้าวต่อไปในวงการนี้ที่น้องฝ้ายรักค่ะขอบคุณค่ะ
เหลือสองท่านแล้วหมายเลขสามปิยนุชหมายเลขสิบวาสนา คิดว่าหมายเลขใด คืออันดับที่หนึ่งนางงามเดินสายแห่งทศวรรษ คุณโหน่งวสันต์คุณหมูพิมพกาคุณหมูปนัดดาตอบคุณปิยนุชคุณใหญ่คุณไข่มุกตอบคุณวาสนา
ทุกเวทีที่เขาประกวดคุณพ่อตามดูทุกครั้ง และแกก็จะตะโกนเรียกบุ๋มว่าบุ๋มมาดูแล้วชำบุญมาแล้วชำบุญมาแล้ว จำแต่นามสกุลได้
เป็นนางงามคนโปรดของคุณพ่อ
ใช่คือคือคือเป็นหลังจากที่บุ๋มได้นางสาวไทยแต่ก่อนแกไม่เคยสนใจเรื่องนางงามแต่พอหลังจากที่บุ๋มได้นางสาวไทยคุณพ่อกับคุณแม่ก็คือแบบอินกันไปเลยอย่างเงี้ยแล้วจะประกวดเวทีไหนที่จำได้ว่าเขาเดินสวยและยิ้มสวยมากคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
คุณหมูครับ
คุณหมูไม่ยอมเปลี่ยนนะ
หมูไม่เปลี่ยนแล้วหมูมั่นใจมาก เหตุผลที่หมูเลือกคุณปิยนุชเนี่ยเพราะว่าดูจากหน้าตาก่อน หน้าตาเนี่ยน่ารักจิ้มลิ้ม
คุณโหน่งครับ
ก็คิดว่าถึงเรียกคุณปิยนุชหรือเรียกคุณวัสนาฉันก็มีสิทธิ์ขึ้นตำแหน่ง
ก็เปลี่ยนไปนะ
ก็เลยเป็นความเป็นเพราะความชอบส่วนตัว
น้องไข่มุกครับ
ที่จริงไข่มุกชื่นชอบทั้งสองท่านมากๆนะคะตอบคำถามดีมากแล้วยืนเป๊ะตลอดเวลาแต่ว่าไข่มุกบวกลบคูณหารเหมือนกัน
เล่นเกม
ใช่ค่ะเล่นเกมแล้วก็ไข่มุกคิดว่า lucky color ของไข่มุกสีแดง
คุณใหญ่แล้วครับ
ประมาณนั้น
เลือกคุณวาสนาแล้วกันเพราะว่าหน้าเขาจะ in trend ในสมัยใหม่หน่อยอาจจะถูกใจพวกแฟนเพจต่างๆด้วย
ครับตอบกันมาแล้วนะครับมาเฉลยกันเลยครับอันดับที่หนึ่งนางงามเดินสายแห่งทศวรรษได้แก่หมายเลข อันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามคุณปิยนุชจากบุญครับ
อันดับที่สอง วาสนาวงบุตรี เธอผู้นี้เดินสายประกวดมาแล้วราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เวที และได้รับรางวัลจากเวทีต่างๆมาแล้วเกือบ สองร้อย รางวัล โดยส่วนใหญ่จะเน้นเดินสายที่ต่างประเทศ และยังนับว่าเป็นหนึ่งในนางงามเดินสายเพียงไม่กี่คน ที่สามารถคว้ารางวัลจากต่างประเทศมาครองได้มากที่สุด ที่สำคัญ ยังเคยคว้ารางวัลขวัญใจช่างภาพจากเวที Miss International สองพันหก และรางวัลอันดับหนึ่ง Miss Young International สองพันเจ็ด มาครองได้อีกด้วย
ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงเลยค่ะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้แรงใจคอยเชียร์คอยโหวตนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
และสุดยอดนางงามเดินสายแห่งทศวรรษ อันดับที่หนึ่งก็คือ ปิยนุช ฉ่ำบุญ นี่คือสุดยอดสาวงามที่ได้รับการยกย่องให้เป็นตัวแม่นางงามเดินสาย ที่เดินสายประกวดมามากที่สุดในประเทศไทย เพราะเธอคนนี้เคยประกวดนางงามมาแล้วร่วม สามร้อย เวที และได้รับรางวัลการันตีความงามมากถึงกว่า สามร้อย รางวัล อาทิ นางสาวเพชรบูรณ์ นางสาวลำปาง นางสาวถิ่นไทยงาม จังหวัดเชียงราย ไปจนถึงนางสาวยะลา เรียกว่าเหนือจรดใต้ ที่ไหนมีการประกวด เธอไปหมด และแทบจะไม่เคยพลาดรางวัลเลยสักครั้ง นอกจากนี้ยังเข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้าย Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่สำคัญยังคว้ารางวัลระดับนานาชาติอย่าง Miss Tourism International สองพันสาม ณ ประเทศมาเลเซียมาครองได้สำเร็จ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะ แล้วก็แฟนๆนางงามนะคะ ที่ติดตามผลงาน แล้วก็โหวตให้กำลังใจโอเข้ามานะคะ ก็อยากจะฝากถึงรุ่นน้องๆนะคะ การที่เดินสายประกวดไม่ใช่ว่าเรื่องเสียหายนะคะ ขอให้ทำตัวให้ดีอะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางรายการนะคะ ที่ให้เกียรติจัดลำดับนางงามเดินสายขึ้นมานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามีแชมป์ร่วมกันนะครับ ก็คือคุณบุ๋มปนัดดาและคุณหมูพิมปกาแปดคะแนนครับ ขอเชิญนะครับ คุณบุ๋มปนัดดานะครับ คุณไข่มุกชุติมานะครับ
ค่ะ
คุณหมูพิมปกานะครับมอบมงกุฎสายสะพายและช่อดอกไม้ให้กับอันดับที่หนึ่งของเราครับ
ค่ะเหมือนเวทีการประกวดจริงๆ นางงามรุ่นพี่จากสามเวทีนะคะ
นะ แล้วก็มีรางวัลให้นะครับ เป็น voucher นะครับ บัตรกำนัลนะครับ เข้าไปรับบริการที่วุฒิศักดิ์คลินิกนะครับ เพิ่มความสวยความใสให้เป๊ะกว่าเดิมนะครับมูลค่า
ค่ะ
สามหมื่น บาทครับ อ่ามอบให้เลย นะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ
และทุกท่านก็ได้รับด้วย
อันดับที่เหลือก็ได้รับด้วยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับณภัสตราพรนะครับ Wedding and Studio นะครับที่อนุเคราะห์ชุดไทยให้สาวงามทั้ง สิบ คน
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจของกลุ่มคนรักการประกวดนางงามโดย คุณบอยวิโสพลและพี่เลี้ยงนางงามทั่วประเทศด้วยนะคะ
โอ้โหที่โหวตกันมากว่าพันคนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมาจัดอันดับกันในวันนี้นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์มหานิยมของเรา ซี พี เติมชีวิตที่ดี
วุฒิศักดิ์คลินิก
อายิโนโมโตะ
โรบินสัน
ใหม่นิเวีย ยู วี White Repair
ดื่มสิ่งดีๆ ดื่มวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลติ
แบรนด์รังนกแท้
หมากฝรั่งเดนทีนไอซ์
โซดาช้าง
สินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์ เปลี่ยนรถเป็นเงินรถยังมีขับ
แป้งเบบี้มาย Sweet Pink Plus Smooth and Nourishing ขอบคุณครับ วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ เสาร์หน้าพบกับการประกวด Miss Universe Thailand นะครับทางททบห้านะครับ
ค่ะ
ห้าหมายยมพักไว้หนึ่งอาทิตย์พบกันอีกอาทิตย์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อต้อนรับเทศกาลฟุตบอลแห่งชาติยุโรป สองพันสิบสอง
เน้นเกมรับฮะ
รับ
อ๋อ นี่ฮะนี่ฮะเป็นไงฮะ
เป็นทีมที่เล่นด้วยแท็กติกอย่างแท้จริงเล่นเพื่อชนะอย่างเดียว
และมีทีมที่เล่นก็แพ้ไหมคะ
อันดับที่หนึ่งนะครับ
เสาร์ที่ เก้า มิถุนายน สี่ทุ่มครึ่งคอบอลไม่ควรพลาด